สองแสบบ้านนี้ชอบทำกิจกรรมนอกบ้านมากค่ะ คุณแม่จึงต้องมั่นใจว่าทาครีมกันแดดก่อนลุย บ้านเราเลือก Botanica ครีมกันแดดสูตรอ่อนโยนสำหรับลูกน้อยที่ใช้ได้ทุกวัย เป็นครีมกันแดดสำหรับเด็ก SPF 50+ PA 3+ สูตรออร์แกนิกค่ะ ปกป้องผิวจากอาการไหม้แดดมากกว่าผิวปกติ 50 เท่า และปกป้องผิวจากรังสี UVB ได้ 98%แถมยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนผสมของสารสกัด Certified Organic ลดอาการแพ้ไม่ทำให้เกิดผื่นคัน Hybrid Sunscreen SPF 50+ PA 3+ ป้องกันผิวแก่ก่อนวัย ซึมเร็ว ไม่ทำให้หน้ามัน เกลี่ยง่าย ไม่ทิ้งคราบขาว เด็กทาเองได้ค่ะ มี Pollustop ปกป้องผิวจากมลภาวะ ฝุ่นควัน รวมไปถึง PM 2.5 พร้อมประสิทธิภาพการกันน้ำ กันเหงื่อได้ เหมาะกับการใช้ทุกวัน และเล่นกีฬาหรือกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ ผสมผสานสารสกัดออร์แกนิกจากดอกกระบองเพชร น้ำมันดอกทานตะวัน สารสกัดจากดอกคาโมไมล์และว่านหางจระเข้ ช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึก ให้ผิวชุ่มชื้นไม่ขาดน้ำ อ่อนโยนต่อผิวเด็ก สามารถใช้ได้ทุกวัน ปราศจากสารกันแดดแบบเคมี ไม่ระคายเคืองผิว ไม่ทำลายปะการัง มีกลิ่นหอมจากองุ่นเคียวโฮ ใช้สารสกัดที่ได้มาตรฐาน Certified Organic บ้านไหนยังไม่ได้ลองบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วค่ะ แล้วจะไม่ผิดหวังเหมือนบ้านเรา ลูกสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างเต็มที่มั่นใจค่ะ